ครับ นี่ก็ใส่บะหมี่ไป เพื่อนะ ครับผม เป็นไงมันจะกินบ่วันนี้พี่น้อง มามัน เทลงทีนี่ มึงเนี่ย จัดจานหวานเชียบมาเอง น้องเอ้ยเบิ่งรถ เชฟต๋องวันต๋อง Channel เชฟมาเอง
ว่าเปิดร้านครับ
ปลาปลาหมึกมันแซ่บป่ะครับ
ถ้าคลิปมันนี่เปิดร้านได้ที่นี่
ครับผม ครับ ครับปลาหมึกสดๆครับผม วันนี้สิมาลาบปลาหมึกสู่พี่สู่น้องกินครับนี่ ปลาหมึกสดๆเนี่ยโอ้คักเลยเบิ่ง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 ดิ วัน ปาด ตัวเด้อพี่น้อง สดเลยครับ ตบใหญ่ครับ ลาบสู่พี่สู่น้องกินเมนู ลาบปลาหมึกสะดุ้งน้ำร้อนครับผม ครับวันนี้ก็ถึงขั้นตอนการลวกปลาหมึกครับเบื้องหน้ามันเนี่ยผมลวกปลาหมึกดับข้าวเลยน้ำสมุนไพรครับกินข้าวได้ให้ห่อนี้ใส่ใบมะกรูด เอาปลาหมึกลงลวกเลยครับปลาหมึกสะดุ้งนะ ปลาหมึกสะดุ้งครับเราจะเอาไปนี่สู้พี่สู้น้องกินแซ่บๆนี่ป้าตุ อันดอกนี้ครับครับผม สะดุ้งสะดุ้งสะดุ้งครับนี่กำลังสะดุ้งเนี่ย ปลาหมึกสะดุ้ง ไปพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง บักคัก มันฮ้อนสุกๆนะ ครับผม โอ้โห เบิ่งรถพี่น้องเอ้ยคักแท้ ดับข้าว ครับผมพี่น้องนี่แหละครับมื้อนี้ปลาหมึกสดๆลวกแซ่บๆนี่ครับเนี่ยลวกมาเนี่ยกรอบเนี่ยมื้อนี้สิมาลาบปลาหมึกสู่พี่น้องกินนะครับเนี่ย สิซอยด้วยครับนี่ซื้อมาในโลละ200กว่าบาท ปลาหมึกกันอยู่สมุทรปราการเนี่ยมาแซ่บน้องกันครับพี่น้องสิซอยแล้วมาลาบแซ่บๆเนี่ยครับผมครับ สิมาสู่พี่สู่น้องกินเนี่ย ครับผม เอาตอนใหญ่แล้วเนาะพี่น้องนี่แซ่บตำนี้เนาะครับเนาะ ตอนทำนี่แหละครับเราแบบเนี่ยปลาหมึกเนี่ยโอ้ยบ่ต้อง บ่แล้วเป็นแต่กรอบดีฮะเอาจังหน่อยนะซิมกัน หวานจ้วย แต่ครับพี่น้อง ผมสิลาบปลาหมึกเด้อนี่แซ่บสู้กิน ครับ
ปลาหมึกมาใส่ครับปลาหมึก
ซื้ออยู่ปากน้ำครับ
โอ้นึกว่าไปลงทะเลบ่แม่นตัวนี้
ขึ้นมาจากทะเลที่ปากน้ำก็เลย
ช็อตบ่นี่ช็อตบ่
ช็อตเอาไว้โอกาสหน้าด้วยครับมื้อนี้ ลวกแล้ว เอาตามมันออกด้วยพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย ผมมีลาบ ตอนนี้ไงสู่พี่สู่น้องกินเนี่ยมื้อนี้มีแขกมาเยือนเนี่ย แขกมาเยือนครับ มื้อนี้มีแขกมาพี่ชายผมมาไล่ Channel ไล่ Channel มาเยี่ยมมายามฮอดถึงที่ครับ ลาบเลยครับ ลาบเลยมายามฮอดที่ครับไล่ Channel ก็เลยเฮ็ดปลาหมึกสู่กินเมนูพิเศษ มาสู่พี่สู่น้องกินเนี่ยครับ พอดีมา featuring กับผมพอดีเลยมื้อนี้กินแต่ผู้เดียวแล้วกินบ่แซ่บ ครับผม มาถึงขั้นตอนการปรุงแล้วครับก็ บ่มีอย่างหลายครับพริก ป่นข้าวคั่ว นะครับ ไอ้ น้ำปลาครับแล้วก็บักนาวครับ ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่เผ็ดผู้ใดมักบ่เผ็ดก็ใส่บ่เผ็ดนะครับ แต่ว่าถ้าใส่เผ็ดอ่ะก็สิแซ่บมันสิได้รสชาตินะครับไปก็ใส่เข้าไปเดี๋ยวค่อยเติมทีหลัง ที่สำคัญนี่ครับผงนัวครับขาดบ่ได้เลยครับนี่ ผงนัวหรือผงชูรสนั่นเอง
แซ่บบ่แซ่บเบิ่งเอาเลยครับเนี่ย
แม่นครับ
เบิ่งคนเฮ็ดโลดเบิ่งต๋อง Channel ก็พอแล้ว
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายครับ
<laughs> ใส่หลายมันก็ดีนั่นแหละ
ครับผม แล้วก็ข้าวคั่วเด้อพี่น้องแต่ผมแบบบ้านๆเลยนี่ ใส่ถุงเนี่ย
มาตรฐาน
พี่น้องเห็นเนี่ยมันบ้านมาทานอร่อยเหมือนเดิมข้าวคั่วครับ ใส่ลงไป ใส่ลงไป ครับผมบักนาวมักเปรี้ยวก็ใส่หลายมักบ่เปรี้ยวก็ใส่น้อย สูตรไผสูตรมันบ่มีตายตัวอันนี้คือลาบปลาหมึกสูตรผมได้ตองแค่นั้น หรือว่าเอิ้นก้อยก็ได้เอิ้นลาบแล้วแต่มองบางมองก็เอิ้นก้อยบางมองก็เอิ้นลาบ เนี่ยผมคิดกินอยู่บ้านนอกเขานี่ตะกี้คักคักพี่น้องเอ้ย มาลาบสู้พี่น้องสู้พี่สู้น้องกินนี่ แซ่บๆนี่แบบฉบับตองแค่นั้น อร่อยเหมือนเดิม ไม่เหมือนใคร ครับ นี่ก็ได้เวลา คนละครับ คน คน เบิ่งสีเบิ่งสัน แต่ว่าพริกว่าเป็นแต่เผ็ดปานใดลองซิมมึงก่อน ถ้าบ่เผ็ดนี่ก็ ไอ้นี่ใส่เพิ่ม อยากได้รสใดก็แต่งเติมเสริมแต่งเอา ซิมเลยบัดนี้ ทำยังไงสองตอน หาน้ำปลาหาน้ำปลา ปลาปรุงชูรสพริกบ่เผ็ดครับใส่อีก แนวนิดนึง หัวน้ำ ไปแถวนี้ เบิ้งสี มาพี่น้องมานี่แล้วครับเบิ้งเอานี่ ลาบปลาหมึกหรือว่าก้อยปลาหมึกสูตรตองแค่นั้นครับโอ้หน้าตาใส่เลยพี่น้องเป็นแต่แซ่บมาเลยเนี่ยมาเลยครับเด้อมา ไปกินสู้พี่สู้น้องเนี่ย แซ่บคำใหญ่ๆเนี่ย โอ้คักคักคักเบิ้งเด้อพี่น้องเอ้ย ผักกับผักกับ แดง โอ้แซ่บ สุดยอดแล้วครับ มือกองผมน่ะไล่ไงอยู่เนี่ย อยากน้ำ ปวดอะไรพี่น้องเอ้ย ตอนแค่นั้นอีกแล้วครับ เหมือนเดิม
ว้าว
ปลาหมึกกรอบพี่น้อง สดๆเอาลงน้ำลวกสมุนไพรมันไม่ข้าวเลย ครับ นี่ผักข้าวผักกาดห่อมีเต้าหู้ เกลือ ปูหอม เอาปูหอมหน่อยไหม ต้นใหญ่ๆเนี่ยยาวๆเนี่ย ม้วนเขาไปได้ด้วย ก้อยปลาหมึกโอ้ปลาหมึกอะไรปะ ว้าว โอ้พี่น้อง ผมบอกเลยบรรยากาศกับสุดยอดมันเย็น มันไม่กินกัน คักคักคักบรรยากาศได้ คักคัก ว้าว เลย ทั้งต้นเลย โอ้หักไปน้องเลย หอมนี่หนูหัว ในรสชาติเผ็ดๆนิดนึงบักนาวเปรี้ยวๆบ้า ที่เด็ดเลยล่ะผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดกินก็เฮ็ดได้ครับ อันนี้บ่ส่งว่าเล็กเฮ็ดได้เนี่ย ลาบปลาหมึกสูตรตองแค่นั้น ผ่าน จ้า ครับผมพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบตรงนี้นะครับคลิปหน้าผมจะมาเห็นหนังสู้พี่น้องกินฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องต๋อง Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ